ก็ร <Yes. S 1> ู own, ้จักเบียนี่แหละสมัยมัธยมเนาเพราะเราเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วก็โตขึ้นมาหน่อยก็เข้าวงการเหมือนกันด้วยแล้วก็ทํางานที่เดียวกันเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันครับก็สําหรับผมเองนะครับก็เจอกันตอนเล่นหนักเรื่องแรกด้วยกันก็ก็ยังงงอยู่เลยว่าเออคนนี้คือใครรอย่างเงี้ยจนพอเราได้แบบ ได้ถ่ายัด้วยกันได้ใช้ชีวิตด้วยกันในช่วงเวลาหนึ่งเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้จะมีคำพูดที่กัดโพสต์ว่าน่าจะรับสารเพื่อนเลยจ้ะอะไรอย่างเงี้ยคือหลังๆเหมือนบีมเขาก็จะคงจังเหวีย่ยงอะไรแบบนี้นะเขาต้องแบบ อยู่เจอเรื่องตลอดอาจา์ก็เป็นหนึ่งในคนที่บีมมาหาที่บ้านทางหากก้างก็ได้พูดคุยกันบ่อยแล้วเขาก็จะชอบโทรมาปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรในชีวิตเขาเพราะว่าเรามีหลายๆอย่างที่คล้ายกันคูดกันเรื่องงานเรื่องการแสดงอยแบบเราคือผมรู้เลยเว่าทาังนั้นเ,เขาต้อง,เ,อองเขาต้ององปรึกษาผมอีกคั้ แต่ผมไม่ว่างอะไรไม่ได้รับก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้รับไม่ได้คุยกันครั้งสุดท้ายเลยนะม,ม,มีโอกาสได้คุยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่น่าจะเป็นเดือนที่แล้วคิดว่าไม่รับสายนานแล้วจะไม่ได้คุยกันอีกเลยมีเมื่อนี่ดีมากจริงใจมาก จริงๆของเงินเนี่ยก็แทบจะไม่ได้คุยกับบีเลยก็คือคุยครั้งล่าสุดก็ประมาณปี6กสองซึ่งก็คือก็ตอนนั้นก็คือทักจบชวนกันไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยครับสิ่งที่งเงินประทับใจในตัวบีก็ตแต่ตอนร่วมง,งานแรกๆเยเราเห็นความอะไรในคนดีาม,มาบีมเป็นคนที่มีความอดทนครับแล้วก็ มีความตั้งใจในการทำงานมากมากกว่าผมนะตอนนั้นเยอะมากๆากให้คำแนะนำตลอดเวลาแต่ตอนนั้นคือผมก็เป็นเป็นเด็กคนหนึ่งที่ก็ยังดื้อมากๆไม่ฟังแล้วก็มีเถียงบีมบ้างนะนตอนนั้นซึ่งพอพอผมโตขึ้นผมก็รู้สึกว่าการเถียงครั้งนั้นะมันทำให้เราเราก็รู้สึกไม่ดีอะ่ะ ที่แบบว่าไปเถียงเพื่อนคือเพื่อนก็อยากจะแนะนําสิ่งดีๆให้เราจนตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกผิดนะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ขอโทษครับเราเห็นเส้นทางของเพื่อนที่กาลังไปได้อย่างสวยง,งามมากๆเป็นความรู้สึกเสียดายโดยยังไง,งครับเจอ,อผมว่ารู้จักเขามานานาเนาะแล้วเขาก็อยู่น้องใหม่เป็นเป็นซิปเอยเนอ เขาก็มีโอกาสได้ไปเล่นเน็ตฟิต่างๆเริ่มมีโอกาสที่ดีดเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาก็คือกระเด่นโครีมยินดีกับซินดี้ควงของเขาแล้วเขาก็โทรมาปรึกษาเรื่องแบบเขาเขาก็ดูผลงานก,นกันด้วยอนะไรอย่างเงี้ยซึ่งใครก็บอกว่าเรายินดีด้วยนะสำหรับโอกาสดีๆเน็ตฟิกต่างๆคือเราก็ยินดีกับเขาด้วยเนาะเพราะเราอยู่ด้วยกันมานานนะก็เป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันปรึกษากเรื่องการาง,งานอนะไร <nenhum> ครับแล้วก็เขาก็พูดถึงผลงานล่าสุดข,ของเขาว่าเขาทําได้บแบบเต็มที่ามากเขาตั้งใจางมากแล้วก็บอกว่าเริก็รอดูผลงานนะแล้วก็มีโอกาสอยากจะร่วมงานกับดีนด้วยยินดีกับเพื่อนมากๆที่ยกบอกกับดีที่ยังไม่ได้บอกคือมันระทันหนางมากเลย อนแรกที่รูมันพูดอะไรไม่ออกเลยคือมไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้งว่าจะไม่ได้คุยกันอีกแต่สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าก็คิดถึงเขาเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากจริงใจมากผมคิดถึงแล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึงเหมือนกันคิดถึงรอยยิ้มเขาใบตาขเขาแล้วก็เสียงวเราะของเขาที่มันมีแต่ความจริงใจที่เพื่อนเราเสมอ ็แต่ว่าเพื่อนก็ไสบายแล้วนะก็อยากเพื่อนหลับสบายนะครับผมก็ก็อยากจะให้ดีไม่ต้องคิดอะไรมากต่อไปแล้วนะถ้าอยู่ข้างบนนั้นน่ะก็คือคงไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรต่อไปแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราได้เจอกันอีกในชาติหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็เป็นอะไรก็แล้วกันกลับพร้อมกันกครั้วกันครับทุกคนจะได้เห็นความรักใช่ครับก็คุณแม่ก็อยากให้ขึ้นไปกล่าวอะไรถึงบินเซึ่งกันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้ได้พูด ความรู้สึกหวังว่าผีจะได้ิน